ถือบ่เนาะ เอาอู้บักเอบบักเอบขั้วเฮียนุ่มครับผม หมากับบ่เรียกกินอีหลีนั่น บักเอบหวัดดีครับพี่น้องหวัดดีตอนเช้าๆครับผมเออขันยันประเช้าแนวจังซี่ก็บ่ต้องสงสัยครับผม มายามตุ้มกบคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ครับผมหนุ่มบ้านป่ามาใส่จังซี่ล่ะทาง ปุงหินสิมาแล้วสะอาดอยู่ครับผมเออ อีแม่น่ะเราใส่อยู่หน้าหน้าหนุ่มบ้านป่าครับผม แบ่งตุ่มกันผู้ละสิบห้าหลังครับผม มื้อนี้มาเบิ่งครับผู้ใดสิมาก็กันครับผมนี่แหละมากับบีบาคู่ใจเฮาเก่ามาพี่น้อง บ่บ่เว้าหลายครับผมเออหลังแรกเลยเฮาเออแจน้องสา เออ เป็นไหนเนาะมันหมาเดียวบ่หรอใส่น้ำมันทางแต่เก่าโอ้ย คือบ่ถือว่า นี่ครับผม บ่ถือแถวแนวนี่ตะเกาเจียน้องสายติดมันทางแนวมันก็บ่ มันก็คักนั่นแหล้ว เนี่ยจังซี่นี่เหงื่อกันยังคือเก่า มันมีกบบ่นะพี่เพิ่นนี่เนาะ อือ เป็นจังได้มันมีกบบ่ ล้างก่อนพี่น้องมันเหม็น จังไปล้างอีดีอีกเทื่อนึง เอาไว้นี่หลังที่สองพี่น้อง หลังที่สองหลังที่สองใช่ละ หลังที่สองหลังที่สอง นี่หลังนี่ก็เป็นตาถือตาถือพี่น้องบางทีน้ำมันหึ่มอึจืออึจือเนาะน้ำเป็นน้ำค่ำเนาะ มันมีกบบ่เนาะหรือเขาใส่เบิดหรือแล้วมาอยู่น้ำเขาหวานบ่ นี่หลังนี้ก็บ่ถือ โอ้ย นี่ใส่สามหลังครับผมหน้าทงนี่ เอ้ยหนาวครับผมพี่น้อง หนาวคักหนาวคัก ขับรถมายามมื้อเช้าก็เย็น ไปเขาเจ้าไปให้ไปหน้าครับผมยามมื้อเช้า <laughs> เนี่ยบางหนุ่มบ้านปานเฮ็ดหยังบักนี่เว้าอยู่ผู้เดียวสิว่าเด้ สองหลังนะพี่น้องนี่หลังที่สามอยู่นี่นี่ ไปเบิ่งน้ำกันครับ หมากะบ่เลียกิน เหงื่อกะบ่ร้อนมันบ่มีกบแนวนี่เหงื่อกะเหงื่อปลาเข็ง โอ้ย บ่ถืออีกพี่น้อง โอ้ยสามหลังล่ะบ่ทันหมานจักตัวครับผม หลังที่สี่พี่น้องหลังที่สี่ โอ้ยเป็นจังซี่ เป็นตะมีกบอยู่เด้ล่ะมันก็อยู่หนทางเนาะ นี่ครับผมเหงื่อก็เหงื่อดีเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องโอ้ย เอ้าถืออยู่ครับผมบ่ดิ้นบ่ดิ้นบ่ดิ้นถือตัวหนึงถือตัวหนึงอือ เอ้าหนุ่มบ้านป่า อันจังสิมาเอามันมาเบิ่งอีกหลังหนึงครับผม โอ้ยเต้นตำอันนั้นออกสำซาล่ะ ว้าวหลังนี้คือเป็นจังซี่บาน พูดมีแต่หมายเด็ดๆถือบ่น้อหลังนี่เนาะ เป็นตาถือตาถือครับเขาของห่างอยู่นู่นมาก็บ่กินเนื้อแนวนี่ ถ้าอย่างนั้นนั่นก็คือไม่มีกบ อืม คือบ่หมานแท้วะ กบบ่มีบ่พี่น้องฮึ น่าสิเป็นตาถือหาหลังแล้วเขาต้องได้ตัวเดียว ผม ใส่ของเฮาจักบาทก่อน โอ้ย หาหลังแล้วเขาต้องได้ตัวเดียวเอามันจะไปเต้นตำนั่นติล่ะมันหมิ่นขนาดมันหมิ่นมันหมิ่น อืม โอ้ยเฮาก็ได้ตัวเดียวหาอยากหากินก็มาอึดแท้เนาะสู่อีเมียได้บ่เนาะเมื่อนี่เนาะแล้วใส่หน้าเจ้าของเนาะนี่ <coughs> ใส่ของนี่บาทก่อนครับพี่น้อง ลงไป ปึ๊บอืม โอ้ย คือบ่ถือน้ำเป็นตาถือกุนมามักอยู่เขาวานนี่เดียวกบนี่ ครับผมหนุ่มบ้านป่ามาใส่หมองนี้อีกเนาะใส่แต่หิมน้องสาตะเกามันก็เป็นตาถือกันแล้วครับผมย่ำแรงมันก็ต้องลงหนองลงหยังเนาะ บรรยากาศเช้าๆครับผม นกเขากับขันหลายหลายแถวนี่ ได้ไหมตัวนกเขาอีกแล้วผลทนตะเวนกำลังสิขึ้น น้ำกกเสือกกหยังนี่นกเขาคือขันหลายแถวะ นี่เอ้ายางไก่เกือบลืมตัวนี้ นี่หลังนี้เป็นตาถือพี่น้องหน้าผ่อนคอนตอนนมบ้านป่ามาใส่เนาะ มันโบกเบิดล่ะครับผม อันนี้ห้อยหยังนี่วะ พี่น้องเบิ่งน้ำกันดูล่ะ นี่ ห้อยหนูบ่นี่คือตัวใหญ่แท้คือสิบ่แม่นห้อยกบ โอ้ย บ่ถือครับผม อืม เฮ้ยเป็นตาหนูหลายแท้พี่น้อง ฤดูกาลนี่ละสิมาหากองหนูแถวนี่กองเขาหนูแถวนี่ คุณน่ะน้ำปลาหญ้าค่า ปุ่น ฟังเสียงนกเขาพี่น้องเอ้ย ได้หมองตัวนกเขาไหมแล้วนุ่มบานป้าบาน ที่มาลองที่อยู่พะเนียดก็ได้ไหมแล้ว <coughs> โอ้ยหกเจ็ดหลังล่ะ นี่หลังนี่อีกหลังหนึ่งครับพี่น้องนี่ เจียน้องสาคือเก่าครับผม พุ่นน่ะ เจียน้องสานี่มีแต่หญ้าป้องนี่พุ่นน้ำก็หึมหึม บ่มีกบครับผมคนมาคนก็บ่ค่อยใส่เด้บ่ค่อยเห็นห้อยใส่คืออีกทั้งพุ่นเด้ อืม บ่มีกบแนวนี่ คนก็คือบ่ค่อยเห็นห้อยคนใส่ แต่พันบ่ถือคือกัน บ่ถือคือกัน เป็นแต่ถือแต่ถือแถวนี้ครับผมมันโน่นพร้อมเนาะ มีมันมีโน่นเป็นโน่นครับผมหน้าโน่นแล้วก็เป็น เป็นเดินครับผมเดินเถียงที่น้องเขาเจ้าดำมาเบิดมันก็สิมาอยู่แนวที่ละครับกบน้ำนั่นก็เป็นหนทางครับมองสายไฟ แต่บ่มีกบนี่หลังนี่แห่งเป็นอาถือนี่ จากประสบการณ์นี่นี่ มันออกมาเป็นแปดอย่างสิครับผมพี่น้องกบมาหากินอยู่แนวนี่แหละ นี่แล้วก็ใส่อยู่ใต้ก้นนี่เพิ่นนี่ครับผม มันก็ปลาก็สิมาถือกันดิเพิ่นมันก็สิดินแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะมันก็สิมาหากินปลาขอน มันก็สิพอตุ่มนมบ้านปลาก่อน มันก็บ่เขา <laughs> เป็นจังได เบิดหมานละบ่หนุ่มบ้านป่าคือเป็นจังซี่ พูน่ะ ตุ่มก็จนสิเบิดล่ะไปจักหลังเลย แปดหลังล่ะครับผมเพราะเราได้กบน้อยตัวเดียวเออ สู่อีเมียบ่ได้ดอกอยู่หลังบ้านหนุ่มบ้านป่าบ่ได้ดอกแนวนี่ ถ้าจะเป็นแบบนี้ จังเสียพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินบ้านเฮา บ่หาก็บ่ได้กินครับผม เฮ็ดไปสั่นละหนุ่มบ้านป่าก็ได้ พูดนะน้ำ จังสิอืดจืดจังสิเป็นตาถือดีคือหยังนี่ ก็มันเลือกไม้ดีอยู่ครับ มันหันบ่มีกบ หนุ่มบ้านป่าก็มันเลือกไม้ดีอยู่หันบ่มีกบเนาะ เบื้องหลังนี่แห้งเป็นตาถือครับพี่น้องหลังนี่แห้งเป็นตาถือตัวหนุ่มบ้านป่านี่เห็นห้อยเพิ่นใส่อยู่เด้อครับผมอยู่นี่นี่ ซาใส่กระดนนั่นล่ะบ่คือทางใต้เนาะ นี่ แห้งเป็นตาถือหลังนี่ครับผมนี่ปลาขอดนี่สิลิ้นจิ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 เจียเจียจังซี่ นี่มามาใส่นี่บาดพุ่นเป็นตาถือคือหยังบ่ถือคือเก่าครับผม เนี่ยก็ยังยังหลังนี่แห้งเป็นตาถือ เฮ้ย มันสิประมาณละแนวนี่ สิขี้หลายแฮะแต่เก่าหน้าทงคือยังกบหลายอยู่ สุดสวยไปตามฤดูกาลครับผม เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา ความเจริญเข้ามา เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาความเจริญเข้ามาอีหยังก็ อึดไปตามกาลเวลาครับ นี่เดี๋ยวก็ห้อยเขาใส่อยู่นี่ครับผมนี่สงสัยใส่สาวหน่อยตกน้ำครับพี่น้อง หรือเขาเอาเบิดแล้ววะนี่ห้อยคนเหยียบนั่นน่ะก็เป็นห้อยหมองว่างตุ่มเขาครับผม แต่มันก็น่าสิบ่เบิดคักปานนั้นเพราะว่าหนุ่มบ้านป่าใส่อยู่ข้างใต้ ใส่อยู่หน้าธงใต้นั่น คนว่ามันใส่คู่มือครับเห็นห้อยเขาหักกันน่ะเนาะ เห็นห้อยเขาหักใบตองกันนะ เห็นห้อยเขาหักใบตองมาโผล่บาดมันก็สิเหี่ยว เหี่ยวซ้ำนี่ก็แสดงว่าสองมือเหี่ยวพอซ้ำนี่ก็สิอีกมือหนึ่งใส่คู่มือมันก็ยังพอได้อยู่ครับผมทั้งคุณ ก็ได้มือเดียวแล้ววะนี่หลังนี่ถือว่าเนาะน่าสงสัยพี่น้อง เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าเนื้อเบิดครับผมนี่ก็เป็นแนวนี่นี่น่าสงสัยเนื้อเบิดมันกินเนาะห้อยมันตะเลือดลงเนาะมันลงมาหนิกับมือลงมานี่ ถือว่าเนาะ เอาอู้บักเอบบักเอบขั้วเฮียนุ่มขั้วเฮียนุ่มสองตัวสองตัว ขั้วเฮียนุ่มพูนน่ะ มึงละมึงละมึงละ พุ่นแล้วพุ่นแล้วพุ่นแล้วจังเฮ็ดดีจังบักสัง บ่รอดอกแต่มันเออ เบิ่ง อย่าเพิ่งเต้นแรงสิลูกอย่าเต้นแรงสิลูกพ่อยิ่งอึดอยู่ อย่าหลุดเด้ นี่ คันถือแนวนี่ก็คืออยูนกับมวนอยู่นี่ พุ่นห้อยมันเต้นต่ำเลยพี่น้องเต้นต่ำของ โอ้เต้นต่ำตุ้ม อืมเอาพอได้กิน ประมาณแนวเดียวนั่นแหละผู้สาว เอาว่ามันกบเก่าโอ้ยสายตากระสัน ไม่แท้มันถือสองตัวมันละ ข่างกันมันคือตัวใหญ่ อืม สามตัว นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหนุ่มบ้านป่าล้างไม่ล้างมือจักบาทก่อนเด้อ ยังพยายามต่อมันข้าวมันยังหรอกบ่จักสิจับกล้องบ่จักสิเฮ็ดกบนี่ล่ะ เทื่อสิได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งครับผม ก็ฝากติดตามน้ำเนี่ยครับผมทางเพจใหม่เฮาเพจเก่าหนุ่มบ้านป่ามีปัญหาครับพี่น้อง เออมันถือกหยังก็ ถือกแบนถือกนั่นถือกนี่มันลงมีปัญหา จังหน่อยมันก็สิปิวละเบิ่งส่งก็สิมาลงคลิปใหม่ล่ะจังไดก็ฝาก ก็สิมาลงใส่เพจใหม่จังซี่ล่ะครับผมจังไดก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามคือเก่าเนี่ยครับอืม โอ้ย เบิ่งหมองนี่เขาเจ้ามาใส่ตุ่มกบได้พี่น้องหมองนี่นี่นี่น้องสาน้องนี่ โอ้บ่แม่น เขาเจ้ามาใส่ตุ่มกุ้งครับผม เขาเจ้ามายามก่อนหนุ่มบ้านป่าล่ะ หนุ่มบ้านป่าก็ใส่เจียเพิ่นตัวเนาะ หนุ่มบ้านป่าก็ใส่ ใส่หิมเพิ่นไปเลยครับผู้นึงใส่ตุ่มผู้นึงใส่กบแต่เขามายามก่อนล่ะนี่เออบ่เห็นสีฟ้าๆเขียวๆอยู่นี่นี่ เมือง มันลักเอากบเก่าหนุ่มบ้านป่าบ่อยู่หลังนี่แห่งเป็นตาถือได้อยู่นี่ มันเจียป่าเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ กบมันสิอยู่ลงน้ำดอนน้ำยังก็ลงมาหากินนี่ นี่เพิ่นใส่นี้นี่ห้อยเพิ่นหักใหม่ หนุ่มบ้านป่าก็เลยใส่นี่แสดงว่าบ่ลักยามเนาะคือครับผมเนียนยังยังคือเก่าอยู่มันบ่ถือ ถ้ามันถือเขาก็สิเอาอยู่บ่จักล่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพิสูจน์อยู่ คือบ่เห็นห้อยเหงื่อห้อยกบมือนแสดงว่าเขาบ่ได้เอาครับบ่ถือ <laughs> เฮ้ยแต่ได้กบสามตัว ไปพี่น้อง หนุ่มบ้านป่าสิพาพี่น้องไปยามอีกบัดเหลืออีกสี่หลังครับผม แห้งเด็ดครับผมสี่หลังนี่การมันมีกบเด้อพูน สี่หลังอยู่พุ่นล่ะครับผมพุ่นพุ่นพุ่นนะ พุ่นพุ่นพุ่นอยู่เถียง อยู่เถียงก็กล้วยล่ะครับผมนั่นนั่นนั่นเถียงมองนกบินไปนั่นนั่น นั่นล่ะไป สิไปอันนั้นบ่สิขี่รถไปหันเขาจึงไปยามน้ำกันครับผม มาพี่น้องตอนหนุ่มบ้านป่าก็เดินทางมาหอดสี่หลังสุดท้ายแล้วครับผม เอ้ยครับผม ปลากับสิลงสอนลงลีแล้วครับพี่น้อง เห็นมาซ้ออยู่หนาแล้ว อืม เจ้าหน่อยก็ว่าเกี่ยวเขาแล้วพี่น้องบ้านนี้ เขากับอันนั้นได้ครับผมพุ่น เขาเขาเจ้ากลางบ่คือถอกไว้บ่แม่นเขางั้นบ่แม่นเขาใหญ่เนาะ มา สี่หลังสุดท้ายจำได้อยู่บ่ล่ะ เออจำได้อยู่เว้ย เอ้ยหาอยากหากินกันจังสิล่ะพี่น้องมือมันมือบ่ แต่กบบ่มี ทั้งพี่ ก็ย้อนสิว่าใส่เบ็ดคือตะกี้ตัวนี้ มันสิได้เปลี่ยนเหยื่อว่าซั่นบ่ นี่แถวนี้ยังเป็นตาถือครับผม น้ำขอนๆเนาะเจือเนาะคันหน้าครับเข่าบางๆแนวนี่ หลังนี่มีรุดเพื่อพี่น้องเห็นห้อยมันเมินอยู่ เบิ่งแต่อยู่เทิงครับผม หมากับบ่เรียกกินอีหลีนั่น บักเอฟบักเอฟขั้วเฮียนุ่มเจอกันแท้ขั้วเฮียนุ่มพูน เป็นไดเป็นได อย่าเต้นแรงสิลูก โอ้อย่าอย่าอย่ารุดดิ โอ้ยโอ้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  เจียน้องสาคือเก่า นี่ เอา เข้าคลองเข้าคลองเข้าคลองบักลา เอออย่าร้องสิ อย่าห้องอย่าห้องห้ำอย่าห้องอย่าห้อง เอาไว้นี่สักวันหลังนี่ จังสีมาล่าง นี่ครับผมเป็นน้องสาเนาะ นี่หลังหนึ่งนมบานปลาอยู่นี้นี่ ซื้อใหม่นี่มามินไทยบานเนื้อบานเอา นี่ละ ห่วยห่วย มาเบิ่งครับผมเจียน้องสาครับคู่น้องสาเลย หลังนี่กะ คือจังไหนพี่น้อง คือบ่เห็นห้อยเห็นมืน โอ้ย บ่ถือครับผม ถืออยู่ถืออยู่ ถือตัวน้อย นี่นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง นั่นน่ะเห็นบ่มันคือบ่เต้น ไป เอาไว้ซะก่อนบ่ใหญ่เห็นบ่คือสิบ่เต้นต่ำมันหลุดคือตัวมือหันดอก แต่คันนี้ข่าวคันมีกบก็บ่ยากเด้มองนี่คนบ่ใส่บ่ อืม อีกสองหลังพี่น้อง สี่หลังถือคู่โตหลังนี่นุ่มบ้านปลาก็ใส่น้ำกันนะเพิ่นนะครับผม นี่นี่นี่เพิ่นใส่ตุ่มกุ้งเพิ่นใส่ตุ่มกบอยู่นี่นะเพิ่นใส่ตุ่มกุ้ง นุ่มบ้านปลาก็ใส่ตุ่มกบอยู่นี่ เดี๋ยวเบิ่งห้อยก่อนครับเบิ่งห้อยก่อน โอ้ยเป็นตาหักอยู่บ่ล่ะนี่ซ่านอัน อาบน้ำเพิ่นนี่นี่ เบิ่งเบิ่งนุ่มบ้านปลาเบิ่งห้อยก่อน ถือจกเอาของนุ่มบ้านปลาวะจัก <laughs> เบ้าหยอกก็ซื้อดอกครับเพราะเจ้าบ่รักของกันดอกทั้งนี้ นี่ฮะห้อยหยังนี่ห้อยมือ อันนี้ห้อยไม้ดาบเนี่ยนี่เทื่อกบใหญ่มันถือ <laughs> พุ่นเด้ความคืดเพิ่น โอ้ยกบบ่ลงองศาตัวนี้ บ่ถือบ่ถือพี่น้อง อุตส่าห์ใส่บักย่างแน่น แน่นนะ คืดว่ามันเพิ่นสิอัน พุ่นนี่อีหยังนี่ อาบน้ำซะว่าหนุ่มบ้านป่าแห่งบ่ได้อาบน้ำแต่ว่านพุ่น ฮะ สี่หลังแห่งความหวังสุดท้าย ครับผมเป็นตาถือเป็นตาถือผลเป็นเขามันตายเนาะเขามันบ่งามเนาะ แล้วก็มีร่องอยู่นี่ ไม้นี่ หลังนี่หนุ่มบ้านป่าทาผมยังผิดพลาดคิดว่าบ่รอดครับผมเพราะว่า ใส่ไม้เด็ดหลังสุดท้ายเห็นแล้วก็เห็นกบมันเต้นลงพร้อม เห็นกบมันเต้นหนุ่มบ้านป่าก็ใส่แถวมันเต้นเลยครับผม ขันมาบ่เลี้ยเหงื่อก่อนเด้อ คิดว่าบ่พลาดนะ แต่ว่าเบิ่งส่งคือบ่มีเหงื่อยังคือเก่าล่ะ ฮึ เหงื่อยังคือเก่า หนุ่มบ้านป่าเห็นมันเต้นอยู่นี่จุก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  เอ้าอันนี้เพิ่นเฮ็ดอิหยังนี่ เพิ่นเฮ็ดดักป่าบ่ปลามันก็สิเต้นมานี่บ่พี่น้อง มันต้องมีเอียงสักอย่างเลยนี่นี่ปลาสิขึ้นมาใส่น้องสาเนี่ยเขาเจ้าก็เฮ็ดดักไว้เต้นมาใส่นี่เด้หนุ่มบ้านป่าซ่าเห็นในคลิปเบิ่งในคลิปเขาคือกันดอก เฮ้ยเป็นจังไดถือกอีหลี สงสัยมันเต้นจนเมื่อยพี่น้อง นี่เห็นบ่ห้อยเห็นบ่มีห้อยมืน ครับผมเหงื่อยังคือเก่านี่ บักเอฟบักเอฟบักเอฟ พุ่นนะ ใส่สี่หลังครับอยู่นี่ ถือทั้งสามหลังแต่ว่าหลังหนึ่งมาถือเนาะเพราะว่าใส่หิมน้องสารครับผม หลังหนึ่งมาถือ อืมใส่เบิ้งตัวใหญ่อยู่สองตัวนี่ อ๋อมือถ้าน้ำบกลงก็หนีไม้นี่น่าสนอยู่ครับสิมาใส่อีกอยู่ อืมนุ่มบ้านปลาสิมาใส่อีกอยู่ดอกให้นี่ให้เมื่อนี่เนาะ เพราะว่าน้ำบนบกขัก นุ่มบ้านปลาเห็นมันเข่าเทละสามเทละสี่กับหน้าดำนอกดอกพี่น้อง ที่นุ่มบ้านปลาไปใส่คลิปก่อนนั้นเป็นหน้าดำเนาะ แล้วมันก็บกลงเป็นตองหลองหน่อยๆครับกบมันก็มาโฮมกัน นี่เอ้า พอได้กินตื้มกันไปหันละบ้านเฮาจึงไปเบิ่งของอีแม่ครับผมเมื่อเฮือนเปิดของใส่กันไปสิมานสิบห้าหลังเอาไปทอกันยานมาสู่เล่าอยู่ดอกคือ เพราะว่ากบนุ่มบ้านป่าน่าจะมันจากหลายอยู่ครับผมเพราะมีอยู่บ้านนุ่มบ้านป่าน่าจะของ มาสายหัวหน้า ครับพี่น้องหนุ่มบ้านป่าก็ขับรถมาหอดเฮือนครับผมเออพอดี เห็นอีเมียเราบนมาครับผมเรากำลังยางมาพอดีหุ่นสิมา สิมาอ้างกบกันครับผมมาบ่ได้เสียไรกันเนาะเออขนาดเราใส่แต่อยู่หน้าหนุ่มบ้านป่าได้นี่เบิ่ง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  หนุ่มบ้านป่าก็บ่ได้เบิ่งของเจ้าของนะอย่างนี้จักมันสิได้ซ้ำไหน ใส่มาของเจ้าดู โอ้ยสิบห้าหลังซ้ำกันเบิ่งครับผมบ่ลื่นกันครับผมแต่เราบ่ได้ไปหากินไก่เนาะนี่ล่ะ ประมาณนี้เบิ่งของหนุ่มบ้านป่าหนุ่มบ้านป่าบ่ได้เบิ่งของนะพี่น้องอือเฝ้ามาให้กันเนาะ เอ้า เฮ็ดจังไหนล่ะบัดมันเฮ็ดมือเดียวจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดยาก นี่ครับผมห้องหนุ่มบ้านป่าก็ได้ นี่ห้องหนุ่มบ้านป่าเอ้าใส่ล่ะคือเฮ็ดทรงคือคือได้หลายเนี่ยมันจังคือ โอ้แต่พอมันกันล่ะถ้าว่า ห้องหนุ่มบ้านป่าได้จักตัววะ เดี๋ยวหนึ่ง สอง สามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกน่าสิหกตัวกันครับผม เอาแม่เทใส่กันเฮา เอาเทใส่กันได้ดอก
เอาเทใส่กันดูเทเทดู
แม่ละเจ็ดตีเอา
แม่ได้เจ็ดตัว
เทใส่กันครับผม นี่แหละ โอ้ย เบิ่งพี่น้องหลังจากร่วมกันแล้วกับพอได้ต้มในยังกันแหละครับผมไข่ว่าไปหาเนาะ นี่แหละ หนุ่มบ้านป่ากะ แม่เราสิได้ตัวหนึ่งมั้งหนุ่มบ้านป่าน่าสิได้หกตัวครับผม ไปพี่น้อง
ได้เจ็ดตัว
ได้เจ็ดตัวครับผมเอาแม่คู่สีผ้ากันออกเมื่อเท่านั้นแหละนี่แหละเพื่อนก็อยู่หลังบ้านนี่แหละบ่ไกลหรอกครับผมนี่แหละ เออ หนุ่มบ้านป่าก็สิไปหาเกลือเขาไก่ตัวหนุ่มบ้านป่าก่อน นี่แหละพี่น้องหาอยากหากินบ้านเฮาก็แนวนี่แหละครับผม หาใส่ตุ่มก็อีแม่ มื้อนี้ว่าน่าสิไปยิงปลาอยู่ครับเพราะว่าเมื่อวานเห็นดีเนาะ บรรยากาศดีครับผม ไปครับพี่น้องหนุ่มบ้านป่าก็สิอวยเมื่อครับมันสวยแล้วครับผมสิได้ไปเกลือเขาไก่เกลือเขานกมันละสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ คลิปหน้าจังว่ากันใหม่ครับผม